สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนจ้า วันนี้คอยมีแนวมาอ่างเจ้าพี่น้อง ข้าวเม่า ข้าวเม่าจ้าพี่น้องข้าวเม่าเบิ้งให้เบิ้งชัดๆข้าวเม่านะคะ เนี่ยเห็นไหมข้าวเม่าข้าวเม่าพี่น้องคอยสั่งข้าวเม่านะคะ สั่งออนไลน์นะคะ มาจากประเทศไทยพุ่นนี้นี่พี่น้องเขาเจ้าก็เฮ็ดมาจังสินะคะ แพ็คมาแบบนี้ แพ็คมาแบบนี้บ่ให้อากาศเขาเลย เนี่ย อันนี้เครื่องกิโลเด้พี่น้อง อีล่าสั่งไป1 กิโลนะคะ มันได้ถุงละครึ่งกิโลกับแบ่งกันก็พี่เพชรน่ะนะ พี่น้องที่ไปเอามือว่านนี่แหละเพิ่นได้ไปถุงหนึ่งนะคะ อีล่ามาถุงหนึ่งอยากกินกะทิข้าวเม่าจ้ะพี่น้องข้าวเม่านี่เป็นเมนูโปรดของอีวึ่งเลยนะ ชอบมาก อยู่ไทยนะถ้าเป็นช่วงฤดูข้าวเม่านะคะ จะต้องได้กินนะ อันนี้ก็สั่งเอานะคะ มาจากไทยเขาขายกิโลละ25 เหรียญนะพี่น้อง25 ดอลลาร์ อัน กับ30คูณ30กว่า33บอกคุณมือนี่ไม่มั่นใจ ประมาณนี้แหละ เสียมาเฮ็ดกะทิพี่น้องจักมันสิเป็นแนวใดนั่นนะ นั่งก็เลยลองสั่งไปโลนึงนะจ้ะเพราะว่าเฮาบ่เคยสั่งนะแหม่พี่น้องบ่เคยได้กินนะว่ามันสิเป็นแนวใดข่อยเลยก็เลยอยากเอามาแกะให้เบิ่งนะพี่น้อง ว่าข้าวเม่ามันมาทางไกลสิเป็นจังไดเบิ่งดมก่อน ตัวล่ะ มันก็เป็นกลิ่นหืนๆเนี่ยเด้อ มันบ่ได้เป็นกลิ่นหอมแบบข้าวเม่าเฮาปานใดเด้อข้าวเม่าบ้านเฮาเด้อพี่น้องตำใหม่ๆอัน ตำใหม่ๆอิหยังวะ ขัวใหม่ๆตำใหม่ๆน่ะหอมหอมเด้อพี่น้องข่อยมักคักเลยเด้อ อันนี้เพิ่นก็อัดมา มันก็เป็นกลิ่นออกหืนๆแหน่จักหน่อยเด้อ เขาเจ้าบอกว่าต้องเอาไปล้างก่อนจักหน่อย ประเทศกะทิข้าวเม่าพี่น้องข่อยอยากกิน แต่ก่อนอื่นเราจะต้องมาให้มันให้มาบี้ให้มันเป็นเม็ดก่อนนะนั่นเบิ่งแมวข่อยขี้ดื้อให้ได้นั่น อีนางเบลล่าได้นั่น ตอนนี้บ่าย 3 โมงเด้พี่น้อง เป็นคือสีแดดสีฝนนี่แหละ โอ้เขาเจ้าก็อัดมาจังสิบ่ให้อากาศเข้า ที่แรกพี่เพชรว่าคือสั่งหน่อยแท้เอาแม่พี่จัก2 โลเนี่ยเพิ่นว่า ข่อยว่าโอ้ยเอามาอีหยังหลายเฮาบ่เคยกินน่ะนะพี่น้องบ่เคยสั่งทางไกลมันจะกินได้บ่นะขนาดข้าวเม่าอยู่นำกรุงเทพเนาะเขาเจ้าก็ยังใส่สีมานำก็มีเด้อเฮาก็บ่มั่นใจหั่นแหม เฮาก็เลยว่าลองสั่งมังกรจักอันโลนึงมังกรจังสิแหมก็มาแบ่งกันเบิ่งคันมันแซ่บก็จังสั่งใหม่อะนะพี่น้อง มันกินบ่คือข้าวเม่าปานใดเด้ ไม่หอมเท่าไหร่อะนะความหมาย เหี่ยวมาบัดนี้เฮาก็มาเฮ็ดให้มันเป็นเม็ดนะคะ เดี๋ยวหนูเฮ็ดก่อนเด้อจั่งสิให้เบิ่งใกล้ๆ เฮ็ดให้มันเป็นเม็ดก่อนบี้ออกก่อน โอ้ย ขูถีบขูแดนเฮียซาซายาอย่างแล้วนี้ มันสิเป็นก้อนแบบนี้พี่น้อง เข้ากับแม่บีออก ก็สิล้างน้ำออกก่อนจักหน่อยจักน้ำเฮ็ดมันคือข้าวสารนี่ละโลด เพราะว่ามันเป็นกลิ่น อับอับ อับอับหืนหืนเอิ้นบ่ถูก เป็นกลิ่นอับแหม มันบ่ได้หอมแบบคือจังข้าวเหมาตำใหม่กันมาไกลเนาะพี่น้องเนาะกว่าสิบินเบิ่มๆมาฮอดอเมริกานะคะ โอ้เสียดกะทิข้าวเหมา อยากแห้งเด้อ ให้ดูใกล้ๆ จักสิโฟกัสให้เบิ่งจังใดดอก อ่ะ นี่ ผู้ใดอยากกินอยากสั่งก็ลองเบิ่งเด้อนี่แหละเอามาอ่างโมงสิละอยากให้เห็นนะนี่อ่ะเบิ่งเบิ่ง เนี่ย คุณก็สิไปล้างน้ำจักหน่อยไป ไปเฮ็ดข้าวเมากันบัดนี้พี่น้องมา เนี่ยเป็นแบบนี้ นี่นะคะ พี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิเฮ็ดกะทิข้าวเม่ากันนะคะก็จะมีข้าวเม่านะคะ แต่ว่าเดี๋ยวอีลาจะล้างก่อนเนาะล้างแล้วก็สิใส่น้ำนิดนึงเข้าไมโครเวฟจักหน่อยค่ะเพราะว่ามันแข็งสิเฮ็ดให้มันอ่อนจักหน่อยคือเฮานึ่งข้าวนี่แหละ ก็จะมีน้ำตาล แล้วก็สิใส่เป็นน้ำตาลปี๊บผสมน้ำกับน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็กะทิใส่เกลือนิดหน่อย เฮ็ดบ่ยากจะเฮ็ดแบบง่ายๆ สูตรง่ายๆล้างข้าวเม่าก็จะ เพราะว่ามันมีกลิ่นแหมพี่น้อง กินเอาแบบนิดนึงล้างมันออกก่อนเพื่อกินมันหาย นี่นะพี่น้องเขาเอา หลังจากที่เฮาเข้าไมโครเวฟนะคะ นี่เคี่ยวน้ำตาลปี๊บ มันหอมน้ำตาล ใส่กล่องเดียวจ้าพี่น้องใส่กล่องเดียวกับพ่ออุ้ยหอมน้ำตาลปี๊บแห้ง ใส่กะทิลงไปใส่กล่องหนึ่ง ใส่กับน้ำตาล ใส่เกลือนิดหน่อย เพิ่มน้ำตาลทรายนิดหน่อยโอ้ มักหวานๆนะคะ ห้ามให้กะทิแตกมัน ค่อยๆเอาน้ำกะทิใส่ได้พี่น้องเดี๋ยวมันจะ เยอะมันจะแฉะ ค่อยๆทำค่อยๆผสม จริงๆอ่ะอยู่บ้านเฮาน่ะมันเฮ็ดง่ายเด้อข้าวเม่าใหม่ๆน่ะแม่พี่น้องข้าวเม่าใหม่ๆเฮาก็มาแค่ ต้มน้ำกะทิซื่อน่ะแม่ก็เอามาเทใส่ข้าวเม่า แล้วก็ให้น้ำมันท่วมข้าวเม่านิดๆน่ะแล้วมันก็จะอืดขึ้นมานะคะนางชอบกินแบบนั้น แต่อันนี้มันต้องเฮ็ดแบบใหม่ว่าข้าวเม่ามันแข็งแห้ง นี่เฮ็ดแบบนี้แหละ หนูดัดแปลงเอานะหนูเห็นข้าวเม่ามันแข็งแล้วมันมีกลิ่นนะคะเขาก็ต้องมาล้างออกนิดหน่อย แล้วเข้าไมโครเวฟจักนาทีหนึ่ง ความนิ่ม เฮ้พี่น้องมันออกจากไมโครเวฟแล้ว เออ ทีนี้เขาก็ทิ้งไว้นะคะ สัก10 นาที15 นาทีให้มันเย็นให้มันอืดนะแม่พี่น้อง ให้ข้าวเม่ามันอืดนะคะ อืดทั้งคนอืดทั้งข้าวเม่าแล้วล่ะ กินอย่างเดียว ปิดฝาไว้ให้ มันอืด อีกประมาณ10 นาที 10 นาที15 นาทีจังมาเบิ่งกันจ้ะ นี่พี่น้องหลังจากที่ข้าวเม่ามันอืดแล้วนะคะนี่ มันจะเป็นแบบนี้ ของชอบนะคะ เดี๋ยวมาตักใส่ถ้วยใส่จานกันก่อน พี่น้องข้าวเม่า มันก็จะเป็นนุ่มๆเหนียวๆแบบนี้ ของชอบอีวึ่งนะคะ ชอบมากๆเลย บ่หวานแห้ง ดีแซ่บ เครื่องกิโลก็ได้บักหลายนึงเด้อ กินผู้เดียว เขาเจ้าบ่ได้ใส่สีมาเด้อพี่น้องตอนเฮาล้างบ่มีสี โอเคจ้ะพี่น้อง คลิปนี้แค่นี้แล้วจ้ะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้องขอตัวกินข้าวเม่าก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ